โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
เออ
ขึ้นฮอดบ้านเนาะ สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการบ่ายซ่าฮาเฮ
เออเป็นประจำเป็นประจำนะครับพบกับผมตลกหน้าตาดีหยองลูกหยีนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ว้าว เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
แล้วก็ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับก็จะเจอกับท่านผู้ชมเป็นประจำเหมือนกันนะฮะรับชมได้สี่ช่องทางนะครับถ้าเป็นจานดำก็พอใจชาแนลเบาใจทีวีเพลินใจทีวีส่วนจานส้มก็จะเป็นเย็นใจทีวีนะครับแต่ถ้ายังไม่อยู่บ้านรถติดขับรถอยู่จะชมทางออนไลน์ก็เข้าไปที่
ฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจชาแนล ดอท คอม นะครับ
ครับบอก ก็บอกซ้ำย้ำเตือนนะครับช่วงท้ายรายการนะฮะช่วงของแจกซ่าก็โทรศูนย์สองอย่างเดียวถ้าสนใจผลิตภัณฑ์เจนี่ฟู้ดก็ดูสังเกตเบอร์ในช่วงเวลาของพวกเรานะครับหรือเบอร์ตรงที่ผมศูนย์
ครับ ครับ
แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้าครับ
เนี่ย <laughs> เราอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีหันมาดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะครับ
ครับ
บำบัดโรคร้ายได้หลายโรคเราไม่อยากคุยแต่ท่านต้องลองดื่มดูนะครับ
ครับ
อ่ะรายการของเราฮาอย่างเดียวพี่หยอง
ไปไปหากันดีกว่า
อ่ะช่วงแรกแก๊กซ่าฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ฮะ
อ่ะ
มีอะไรมาฮาวันนี้
แก๊กแรกเป็นเรื่องของสิงสาราสัตว์
สิงสาราสัตว์
สมัยก่อนสัตว์สัตว์ที่พูดได้นะ
สัตว์อะไรพูดได้พี่
อ้าวจริงๆเป็ดยังพูดได้เลย
โอ้จะบ้าเป็ดที่ไหนพูดได้
โอ้วันนั้นขับรถไปวันนี้ทุกวันนี้ยังพูดได้นะครับไปอยุธยาเห็นมันข้ามถนนมาเป็นฝูงเลย
อ่า อ่า
มันข้ามมาเราก็เบรกตึ้ง
เป็นไง
สักพักไอ้ตัวหัวหน้ามันบอกกลับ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 
แล้วยังไง
แล้วเดินเดินกลับกันหมดเลย <laughs>
ไม่ใช่น้ำเป็ดมันร้อง
เอ้าเหรอ ไปดูดิเป็ดมันกวนประสาท
เอากวนประสาทไงไปดูเลยครับ
เอาไปดูดิ
เป็ดกวนประสาท
กวนประสาท
เป็ดเนี่ยแต่กวนประสาทมากกว่าไก่
เป็ดเชิญยิ้มเราเนี่ยนะ
ไม่ใช่ อันนั้นไม่กวนอันนั้นช่วยเหลือคนคนละอย่างกันเป็ดกวนประสาทเป็นอย่างนี้มีเป็ดอยู่ตัวหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยเป็ดกับคนจะคุยกันรู้เรื่อง
อ๋อ เหรอ
มีเป็ดตัวหนึ่งเดินไปเซเว่นทุกวัน
ไปทำไม
ไปเซเว่นปุ๊บจะถามเจ้าของเซเว่นเลย
ว่า
มีองุ่นป่ะ
เออ
เจ้าของร้านบอกไม่มีเป็ดก็เดินกลับเลย
เออเออ เออ
ลุกขึ้นไปแล้ว
เออ
มีองุ่นนะเปล่า
เออ
เจ้าของร้านบอกไม่มีเป็ดก็เดินกลับ
เออ อืม
วันที่สามไปแล้วถามมีองุ่นนะเปล่า
เออ
เจ้าของร้านบอกไม่มี เอ๊ะมาสองวันบอกไม่มีไม่มียังมาถามอีก
เออ
นี่กวนประสาทหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
พรุ่งนี้อย่ามาให้เห็นนะถ้าพรุ่งนี้มาให้เห็นนะเดี๋ยวจะเอาตะปูเนี่ยตอกตีนเป็ดติดกับพื้นให้เดินไปไหนไม่ได้เลย
แล้ว ทำไม โอ้โหโหดเนี่ย
เป็ดก็เดินหน้างอกลับบ้านเลย
เออ
รุ่งเช้าไปที่ร้านอีกแล้ว
ไปแล้ว
เป็ดไปถึงถามเลย
ถามว่า
มีตะปูเปล่า
แล้วเจ้าของร้านว่าไง
ไม่มี
เขาไม่มี
เป็ดบอกดีแล้วแล้วมีองุ่นนะป้า
เออ
นี่เขาเรียกว่าเป็ดรู้มากกว่าคน
เออ
เออนี่ไปดูของผมไวอาก้านี่เคยกินไหมไวอาก้า
โอ้ยกินเจอไวก้าปลอมไม่ดีหรอก
เดี๋ยวนี้รัฐบาลนี่หนึ่งตุลาก็จะผลิตยาปลุกเซ็กถูกต้องแล้วนะ
เออไม่ได้ปลาแก้เซ็กเสื่อม
เออแก้เซ็กเสื่อม
ไม่ไม่ไม่ได้ปลุกไม่ได้ปลุก
ส่วนพวกเราไม่ต้องปลุกเพราะเรากินเจนี่ฟู้ดอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องไวอาก้ากันครับ โอ้โหนี่ทำไมหน้าโทรมอย่างคุณโรเบิร์ต
ใครซอม
คุณเนี่ยโทรม
ผมนิสัยทาครีมหน้าเด้งนะเนี่ย
หน้าเด้งหน้าเด้งทำไมเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ย
ถ้าทาไม่ทั่วมันเลยเด้งเป็นบางพื้นที่ เอ๊ะตัวเองอะโซมเนี่ยขอบตาดำปีอะ
แล้วทำไมโอ้โซ โอ้โหก็ขอบตาดำเลยเมื่อคืนกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เหรอ
จัดหนักเลยกิ๊ก
เอ้ยเล่าให้ฟังบ้างดิ
ให้ไวอาก้ามาเม็ดนึง
ไหวค่ะ
นัดกิ๊กไว้แถวปิ่นเกล้า
เหรอ
นัดไปตีสอง
มันอะ
ไปถึงเที่ยงคืนกินรอเลยถึงเที่ยงคืนกินรอเลย
กินรอเลย
กลับมาถึงพาเข้าโรงแรมจัดหนักเลย
แล้วมากิ๊กมาจัดไหม
รอยันตีห้าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่มา
เหรอ
กลับบ้านนอนโอ้โหตื่นมาบ่ายสอง
เออ
ต้องไปซื้อเคาน์เตอร์เพนมาเนี่ย
ซื้อพัตเตอร์เพลมาทำไมอ่ะ
นวดแขนนะสิ
แดงก็วิดพื้นทั้งคืน
จะบ้ากินไวก้าวิดพื้น
โอ้โห ถ้าอยากอย่างนั้นนะไม่ต้องไปกินไวอาก้า
แล้วทำไงอ่ะ
เอาสูตรยายเราไปใช้สิเชษ
ยายเป็นนักร้องก็ใส่สูท
ไม่ใช่
สูตรอะไรอ่ะ
ยายอยู่ที่บ้านนอก
ฮะ
แกโทรมาบอกว่าต่อไปให้ส่งกาแฟมาให้ยายทุกเดือนนะ
ทำไมอย่างนั้น
เราก็ส่งกาแฟไปให้ยายส่งกาแฟไปให้ยาย
เออ
จนวันนึงแปลกใจทำไมเออยายต้องกินกาแฟทุกวันก็เลยโทรไปถาม
เขาจะว่าไง
เออยายทำไมต้องกินกาแฟทุกวัน
เออ
ยายตอบมาประทับใจ
ตอบว่า
กินกาแฟแล้วตาแข็ง เอาไม่ต้องกินไวก็
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ให้ดูสักสามแก๊กแล้วกัน
เอาไปดูเลยเนี่ย
แก๊กที่สามคลอดครั้งแรก
อ้าวไปดูครับ
คลอดครั้งแรก
ตาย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  ตายตายตาย ตาย
อะไร พูดก็พูดเรียกอยู่ได้
ไม่จะถามไม่เฉย
ถามว่า
ว่าระหว่างผู้หญิงและผู้ชายอ่ะใครใจกล้ากว่ากัน
ผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายสิ
ผิดผู้หญิงใจกล้ากว่า
กล้ากว่าตรงไหน
อ่ะ
เออ
ถ้าตายใจกล้ากว่าผู้หญิงเนี่ยตายกล้าคลอดลูกไหมล่ะ
ใครจะไปคลอดได้ล่ะปะโถ
โอ้คลอดลูกนี่สุดยอดนะเขาว่าทรมานมากเจ็บปวดมาก
รู้ได้ยังไง
ปะโถแม่เล่าให้ฟัง
เออเป็นไงเป็นไง
ก็เหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ ท้องแก่เต็มที่เลยไปคลอดลูกกลัวดิ
กลัวอะไร
ก็เป็นท้องแรกท้องสาวอ่ะ อ๋อไปถึงก็เข้าห้องคลอด โอ้โหร้องทรมาน
ร้องทำไมอ่ะ
ร้องให้ดูว่าผู้หญิงคนนั้นเขาร้องทรมานแบบนี้
โอ้ยแต่ทรมานอย่างนั้นแต่ไม่น่ากลัวอย่างนี้ใช่ไหม
เออคุณหมอก็ยืนใกล้ๆเหงื่อแตกเลยอ่ะ
เออ
คุณหมอก็บอกคุณจะร้องทำไม
อืมร้องทำไม
ผู้หญิงก็บอกก็มันเจ็บนี่คะอือ
อ๋อ
เจ็บก็ทนเอาหน่อย ทนไม่ได้หรอกเพราะหนูกลัว
อืม
คุณหมอก็ถามอีกคุณจะกลัวอะไร
ใช่
เออผู้หญิงที่เจ็บท้องบอกจะไม่ให้กลัวได้ยังไงเพราะเนี่ยเป็นการคลอดลูกครั้งแรกของฉัน
โอ้ใช่
หมอก็เลยพูดปลอบใจคนไข้ไป
พูดว่าไงอะ
ว่าไม่ต้องกลัวหรอกนี่ก็เป็นการทำคลอดครั้งแรกของหมอเหมือนกัน
แล้ว
ผู้หญิงคนนั้นร้องหนักกว่าเก่าอีก
จะบ้าเหรอ
ไอ้แก้แค้นในคานด้วย
ไม่ได้หนังจีน
ชอบดู
ดีสักพักหมอไม่ร้องด้วย เพราะหมอก็ทำครั้งแรกเหมือนกันกลัวไง
ถึงเราเหมือนกัน
อ้าวหากันพอแล้วพี่หยองเดี๋ยวพักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกซ่า
ฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
วู้วู้วู้ พอเหอะพอเหอะ เมื่อยขาไปหมดแล้ว
เอาละครับกลับมาสู่ช่วงแจกซ่า
ฮ่าเฮ้
ก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำครับพี่หยอง
ครับ
สำหรับพี่น้องที่โทรมาเล่นเกมกับเรานะครับถ้าได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้เราขอสงวนสิทธิ์ให้โทรมาอาทิตย์หน้านะครับ
ครับ
แต่ถ้าโทรมาวันนี้ยังไม่ได้พรุ่งนี้โทรมาใหม่ได้เลยนะครับ
ครับ
ขอเพียงสายหนึ่งต่อวันหนึ่งพอนะครับแบ่งๆกันเล่นนะครับ
ฮะ
อ่ะไปดูกติกาและของรางวัลกันเลยนะครับ
ไป
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด สิบ แผ่นป้าย ภายใน สิบ แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ ห้า กล่อง กล่องเล็กอีก ห้า กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง สาม แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ หนึ่ง แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก สอง แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง ห้า ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ สอง กล่อง มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ ระหว่างเสื้อแจ็คเก็ตจากเจนี่ฟู้ดหรือเสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม เอฟ ซี เงินสด หนึ่งพัน บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า สองพันสองร้อย บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน สองพัน บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
เอาละรับทราบของรางวัลและกติกากันแล้ว
เริ่มโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า ครับ
นะครับสนใจเจนี่ฟู้ดก็โทรมาช่วงเวลาที่เราจัดนะทีมงานพี่หยองลูกหยีจะส่งถึงบ้านเลยนะครับ
อ่า ครับเอาสายแรกมาแล้ว
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณอะไรครับ
พนิดาค่ะ
พนิดาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเลยค่ะ
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยจังหวัดเลยเมื่อวานนี้โทรมาไม่ได้จำได้
ไม่ได้ใช่ไหมวันนี้ขอให้ได้นะเออ
ไม่ได้รับชมทางช่องอะไรครับ
พอใจค่ะ
พอใจแน่อ่ะผมพอใจอยากแจกคุณอ่ะป้ายแรกเปิดเลยครับ
พอใจ เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็ก
ป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะใหญ่ใหญ่ใหญ่ขอให้ใหญ่เอาละครับ
ใหญ่ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่ เอาละ ป้ายสุดท้ายครับ
เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะ
ใหญ่โอ้โห
ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้โอ้ยเป็นกล่องเล็กนะฮะไม่ได้จริงๆขอบคุณมากพรุ่งนี้โทรมาใหม่สวัสดีครับเอาละครับแม่เกือบจะลาบลื่นสายแรกสวัสดีครับ
ขอให้ใหญ่โอ้ย อืม อ๋อ เออ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณอะไรครับเนี่ย
สัญจรครับ
จันจวงลันจวน
ครับ
สีเกียรติ
จากจังหวัดศรีสะเกษใช่ไหม
ครับผม
โอ้ยนี่โทรมาแต่ยังไม่ได้รับชมทางช่องอะไรคุณลันจวน
พอใจครับ
รับชมทางช่องอะไรครับ
พอใจครับ
พอใจนะคุณลันจวนคนศรีสะเกษเราเปิดเลยป้ายแรกเอาละครับ
พอใจ เจนี่ฟูดกล่องเล็กอีกแล้วครับ
ป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เอาเล็กครับ
กล่องเล็ก
กล่องเล็กอ่ะขอให้เล็กคุณลันจวนขอให้เล็กโอ้โห
ขอให้เล็กขอให้เล็ก
เป็นกล่องใหญ่นะครับไม่ได้ครับคุณลันจวนนะฮะเดี๋ยววันจันทร์โทรมาใหม่นะครับสวัสดีครับเอาละครับ สายต่อไปเข้ามาแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ ชื่อสมหมายค่ะ
คุณสมหมายอีกแล้วเนี่ยจากจังหวัดไหนครับ
มา
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีเมื่อวานก็โทรมายังไม่ได้ใช่ไหม
จันทบุรี
ค่ะ
รับชมทางช่องอะไรครับ
ทางพอใจค่ะ
พอใจชาแนลคุณสมหมายเปิดเลยเอาละครับป้ายแรกนี่
พอใจ เจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ
ป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กขอให้เล็กขอให้เล็กเล็กครับ
กล่องเล็กขอให้เล็กนะคุณสมหมายขอให้เล็กเอาละครับ
เล็กครับเล็กครับ
ป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่ขอให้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 ใหญ่
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่คุณสมหมายขอให้ได้คุณสมหมายเอาละครับ
ใหญ่
ถูกต้องแล้วคุณสมหมายดีใจกับคุณด้วยฮะของรางวัลเจนี่ฟูดหนึ่งถึงห้าป้ายไหนครับ
เอาหมายเลข เอาหมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งนะ
หมายเลขหนึ่งฮะ
นายพลนายพลอยากเจอนายพลไหม
อยากค่ะ
อ่านายพลออกมาเดี๋ยวนี้นายพลโอ้โห
เย้
นายพลแอบฮะเป็นกาแฟปรุงสำเร็จรูปนาโนคอฟฟี่มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
โอ
ฝากเบอ้ร์ไว้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับเอาละครับ
ปัก เปิด มาอีกแล้ว
มาแล้วพี่หยองเปลี่ยนป้ายอ้าว
เอามาโทลืมเลย
สวัสดีครับ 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 ฮัลโหล สวัสดีครับ อ๋อไม่เป็นไรนะฮะสายหลุดไปนะฮะโทรเข้ามาได้เลยนะฮะท่านใดอยู่ใกล้โทรศัพท์กดได้เลย
ก่อนว่า
ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับอ้าวมาแล้วสวัสดีครับ
เชิญเลย มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับเนี่ย
คุณวันเพ็ญด่านนอกค่ะ
วันเพ็ญด่านนอกอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่โคราชค่ะ
อยู่โคราชเนี่ยอำเภออะไรคนโคราชเนี่ย
โคราช
อำเภอคงค่ะ
อำเภอ
ว้ายฉันคนสีคิ้วเด้อรับชมทางช่องอะไร
มาหลายวัด
รับชมทางช่องอะไร
เกินใจ เกินใจจ้ะ
เพลินใจนะอ่าคนโคราชอยากให้ได้ป้ายแรกเปิดแล้วเอาละครับ
เพลินใจเออ เป็น เจดีฟูดกล่องใหญ่
จ้ะ
อ่ะป้ายต่อไปเจนี่พูดกล่องใหญ่หรือเจนี่พูดกล่องเล็ก เร็วครับ
กองเล็กค่ะ
กล่องเล็กเด้อขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กเอา
ลอง ขอให้เล็กขอให้เล็กเล็กครับ
ละครับเล็กจริงๆป้ายต่อไปเจนี่พูดกล่องเล็กหรือเจนี่พูดกล่องใหญ่ครับ
กองเล็กค่ะ กองเล็กค่ะ
กล่องเล็กขอให้เล็กโอ้ยคนโคราชขอให้เล็กขอให้เล็กว้ายใหญ่แล้วไม่ได้จริงๆเด้อ้
เล็กอีกเล็กขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็ก ใหญ่เอา โอ ยน่าเสียดาย
ไอ้ขอบคุณมากสวัสดีครับโอ้โห เอาละครับโทรเข้ามาได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับเนี่ย
ผมชายครับ
สมชายจากจังหวัดอะไรครับ
ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรีโอ้ยน้ำท่วมไหมเนี่ย
ปราจีนบุรี
ไม่ท่วมครับ
ไม่ท่วมโชคดีไปนะรับชมทางช่องอะไรครับ
ไม่ท่วมโชคดี
พอใจครับ
พอใจอ่ะเปิดเลยพี่น้องปราจีนบุรีป้ายแรกครับนี่
พอใจ เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับคุณสมชาย
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องใหญ่หรือเจนิฟูดกล่องเล็กครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่
กล่องใหญ่อ่ะเปิดขอใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่อ่านะครับ
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
กล่องใหญ่อ่ะขอใหญ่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 โอ
ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้โห้
ยเป็นกล่องเล็กไม่ได้นะฮะแล้วแต่ดวงนะครับ
แม่
อ่าขอบคุณมากสวัสดีครับอ่าละครับ
สับครับ
โอ้เราอยากได้เราอยากแจกจริงๆนะฮะแต่ว่าท่านตอบไม่ถูกมันแล้วแต่ดวงนะครับเราก็สับกันไปกันมาอย่างนี้แหละฮะโทรเข้ามาเลยนะฮะศูนย์
เรา
สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับอ่ามาแล้วสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
วันทาจ้ะ
วันพา
จ้ะ
จากจังหวัดอะไรครับ
อุดรจ้ะ
วันพาวันพา
คนอุดรเนาะรับชมทั้งช่องไหนล่ะเนี่ย
พอใจจ้ะ
พอใจเนาะโอ้ยพี่น้องอุดรเปิดเลยป้ายแรกเอาละครับ
พอใจออก เจนี่ฟูดกล่องใหญ่
ป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องน้อยอ่ะ
กองใหญ่
กล่องใหญ่อ่ะกล่องใหญ่เปิดกล่องใหญ่กล่องใหญ่โอ้
ใหญ่นะขอให้ใหญ่ขอให้เล็กโอ้ย
ยป้ายเป็นกล่องเล็กนะฮะขอบคุณมากสวัสดีครับโอ้ย
โอ้โห
มาเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับเนี่ย
อาทิศักดิ์ครับ
อดิศักดิ์จากจังหวัดอะไรครับ
นราธิวาสครับ
นาราธิวาสโอ้พี่น้องนาราธิวาสรับชมทางช่องอะไรครับ
โอ้โห
พอใจครับ
พอใจนะพี่น้องนาราธิวาสโอ้ยอยากให้ได้เปิดป้ายแรกครับ
พอใจโอ้โห นาราธิวาสเปิดเลย เจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องใหญ่หรือเจนิฟูดกล่องเล็กครับ
กองกองกองใหญ่ครับ
เร็วครับ กล่องอะไรครับ
กองใหญ่ครับกองใหญ่ครับ
ใหญ่นะ
กล่องใหญ่อ่ะใหญ่เปิดเลยพี่หยองขอใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่อ้าว
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่โอ้ เป็นกล่องเล็ก
เป็นกล่องเล็กไม่ได้จริงนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับโอ้ยช่วงนี้พักก่อนพี่หยองดื่มเจนิฟูดช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
โอ้เต้นไม่ไหวเลย เหนื่อยว่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของการแจกซ่าฮาเฮ
อาเฮ
ยังเหมือนเดิมนะฮะรางวัลใหญ่ๆยังเหลืออยู่ครบ
นายพลนายพลยังแอบอยู่
เพิ่งออกไปหนึ่งป้ายแค่นั้นเองนะโทรเข้ามานะครับศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้าครับ
ครับผมมาแล้ว
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
จ้า
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
อ่าดวงรัตน์ลพบุรีจ้า
ดวงรักลบบุ
ลพบุรีว่าเดียวพี่หยองเลยเนี่ย
คนบ้านเดียวกันนะครับ
จ้า
ชมชมทางจานไหนครับช่องไหนครับ
อ่าเบาใจค่ะ
เบาใจเอาละเบาใจเจอคนบ้านเดียวกัน
เบาใจเออ ดวง อ่าดวงรักพร้อมเล่นเลยนะครับป้ายแรกม
อ่ะ
จ้า
า
เจนี่พุทธกองใหญ่
อ่าต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เร็ว
กล่อง
เร็วครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็ก
กล่องเล็กขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กเอาละครับ
เล็กครับมา คุณดวงรักอีกหนึ่งป้ายเท่านั้นนะครับป้ายสุดท้ายเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
แล้วแต่ดวงเร็วๆครับ
ใหญ่ค่ะใหญ่
ใหญ่ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอใหญ่ผมดูก่อน
ใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่ ขอใหญ่
ว้ายดีใจด้วย
ใหญ่ครับ
<laughs> ใหญ่จริงๆอ่ะ
เอาละคุณดวงรักคุณโชคดีแล้วนะครับแผ่นป้ายรางวัลเหลืออยู่สี่แผ่นป้ายนะครับเจนี่ฟูดสองสามสี่ห้าเลือกแผ่นไหนครับ
ไปไหนครับเร็วครับ
เอาเบอร์เบอร์สี่ค่ะ
เร็วครับ เบอร์สี่
เบอร์สี่นายพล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 ออกมาเดี๋ยวนี้โอ้โห
นี่เบอร์นี้ โอ้ เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่มูลค่า สองพันสองร้อย บาทฝากเบอร์ไว้เลยครับ วางสายไปเลยนะครับ
อ่าโอ้โหนี่โชคดีเลยคนลพบุรี
โอ้โชคดีใจด้วยดีใจด้วยเอาละ
อ่า
อ่ะโทรเข้ามาเลยครับยังรออยู่นะฮะ
โอ้ยลืมเปลี่ยนป้ายนี่ไง
อ่านั่นไงนั่นไงอย่าเพลินอย่าเพลินอย่าเพลินนะฮะอย่าเพลิน ฮะเรายังรอสายต่อไปนะครับตอนนี้นะอ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ธรรมทัศน์จากจังหวัดกาญครับ
จากจังหวัดกาญเลยโอ้โหเป็นไงชมทางช่องไหนเนี่ย
เพลินใจครับ
พอใจ
พอใจนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เอาไป
เอาละครับ
ป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็ก ป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอโอ้โห
กล่องใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่ ใหญ่จริงๆป้ายสุดท้ายครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เอาละ
กล่องเล็กครับ
กองเล็กขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กเล็กโอ้โห
กล่องเล็กขอให้เล็กขอให้เล็ก เล็กเอ
เอาละ
ไหลแล้วไหลแล้วไหล
นะ ไหลละ
อ่าป้ายแผ่นป้ายรางวัลเหลืออยู่สามแผ่นป้ายนะครับเจนี่ฟูดสองสามและห้าครับ
สอง ไปไหนครับ
เอาสามครับ
ไปสาม
ครับ
เอาสาม
ป้ายสามป้ายนี้
ผมว่าในพลแน่ๆเลยเนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้โอ้โห
ไม่ เป็นนายพลจริงๆครับแม่ ฝากเบอร์ไว้เลยครับฝากเบอร์ไว้เลยนะครับแม่จากทีพี่น้องจังหวัดกาญลพบุรีโชคดีบ้างแล้วนะครับหลังจากที่แม่รอคอยมาหลายวันแม่อ่ะสวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
โสพิมพ์
โส
เพชรบุรีครับ
ลพบุรีอ้าวเบิ้ลเลย
เพชรเพชรเพชร
เพชรบุรีคนเพชรบุรี
เพชรโอ้เพชรหลีคนเพชรหลีโอ
เอ้ย้
คุณเพชรหลีพร้อมพร้อมพร้อมเลยนะอ่า
ครับ
อ่า แผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือกล่องเล็กครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่นะฮะ
กองใหญ่กองใหญ่คนเพชรหลีคนเพชรหลีอ้าละครับ
เจนี่ฟูดอ้าวเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กนะครับโอ้น่าเสียดายขอบคุณครับพรุ่งนี้โทรวันจันทร์โทรมาใหม่นะฮะ อ่าเปลี่ยนป้ายเลยครับเปลี่ยนป้ายเลยครับอ่า เรายังรออยู่นะฮะตอนนี้ยังไม่มีสายเข้ามานะฮะฝากยังไม่มีสายเข้ามาถ้าสนใจจะสั่งเจนี่ฟูดก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับถ้าจะเล่นเกมก็ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับเอ
ครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะเอ่อของรางวัลเรายังรออยู่นะครับ
อ โทรเข้ามาเลยนะฮะเอ วางสายด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ได้รางวัลวางสายด้วยนะอ่า
มาแล้ว
เดี๋ยวคนอื่นโทรมาไม่เข้าอ่าสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
อ๋อ ลุงนภาสิงสารนครสวรรค์จ้ะ
นครสวรรค์นะครับโอ้หายไปพักหนึ่งนะครับชมทางช่อง
นครสวรรค์
จ้ะ
ไหนครับเนี่ย
อ่าเพื่ออีพอใจจ้ะ
พอใจอ่ะอ่ะพอใจ
พอใจนะฮะพอใจเบาเสียงทีวีด้วยนะครับฟังเสียงจากโทรศัพท์อย่างเดียวอ่าป้ายแรกเปิดแล้วนะครับอ่าเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับต่อไปเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ
อ่ะ เร็วครับ
เร็วครับ
ต่อไปกล่องใหญ่ค่ะ
กองใหญ่กองใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่โอ้โห
อย่าอย่า เอาใหญ่จริงๆครับอ่า
ใหญ่จริงด้วย
แผ่นป้ายสุดท้ายครับ เจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องกล่องเล็กค่ะ
เล็ก
กองเล็กกองเล็กขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กวับโอ้โห
หอยเล็ก เล็กอ้าวเอาละวันนี้ไหลแล้ว
อ่ะ
คุณโชคดีแล้วนะครับแผ่นป้ายรางวัลนั้นเหลือสองแผ่นป้ายนะครับ
เจนิฟูดสองเจนิฟูดห้าครับ
อ่าเลือกแผ่นไหนครับ
เจนี่พูดสองจ้ะ
เจนิฟูดสองนายพลออกอยากเจอนายพันแน่
สอง สองสอง สองสองอ้าว
นายพันนายพันจริงๆโอ้โหนายพันจะติดกับนายพล
โอ้โห ฝากเบอร์ไว้เลยนะครับฝากเบอร์ไว้เลยนะครับแม่ไม่น่าเชื่อนะครับเรายังรอสายสวัสดีครับ สายนี้ไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
อารยานครปฐมค่ะ
นครปฐมนี่ไง
จากนครปฐมนครปฐมนะพร้อมเล่นนะชื่ออะไรนะอารยา
อารยา
ค่ะค่ะ
โอเคครับ
มาเลย
แผ่นป้ายแรกนะครับเป็น
เอาละครับ
เจนี่ฟูดกล่องเล็กครับต่อไปเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่
ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่เอาละเอาละ
ใหญ่ครับ แผ่นป้ายสุดท้ายครับอารยา
กล่องเล็กค่ะ
เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะเล็ก
กองเล็กขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กเอาละครับ
เล็กเออ
ไม่ต้องเปิดป้ายเอาเสื้อมาเลย
หมด เอา
ของที่เหลืออยู่ก็คือนี่แหละ
เหลือแผ่นป้ายเดียวครับแผ่นป้ายรางวัลนะฮะ
เอานี่ละ
ค่ะ
ให้คุณอะไร
เป็นเสื้อเจนิฟูดสมุทรสงครามหรือปลาทูขนองแล้วก็แจ็คเก็ตจากเจนิฟูดนะครับ
เลือกจากไหนครับเอาแบบไหนครับ
ค่ะ เอาเสื้อแจ็คเก็ตค่ะ
เสื้อแจ็คเก็ตโอเค
แจ็คเก็ตเนาะ ฝากเบอร์ไว้กับทีมงานได้เลยแล้วจัดส่งไปให้
ฝากเบอร์ไว้เลยนะครับฝากเบอร์ไว้เลยนะครับ
ครับผม
แม่
อ่ะหมดเวลาแล้วพี่หยอง
อัน แม่รางวัลหมด
หมดเวลาเวลาหมดของรางวัลก็หมดนะครับ
หมดเวลาพอ วันนี้ออกมาแจกสวยงามมากนะครับแหมพอเข้ามาทุกวันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้พวกเราหยองลูกหยี
ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
ไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่จันทร์หน้านะ
강남스타일. 강남스타일.